ที่น่าติดตามครับครับผมเป็นแนวไหนดีเจฟ
Romantic comedy ดราม่าครับ
ครับผมคือ ไม่ปกติแล้ว 59 ที่จะทำ romantic comedy ซะเยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีดราม่าเข้ามาผสมผสานอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเราก็จะพยายามทำให้ มันออกมาเหมาะสมกับเวลาที่ on air นะฮะแล้วก็จะพยายามทำให้มันทันสมัยอันนี้เราจะพูดตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้วนะครับว่าด้วยความที่เราสองคนก็ ไม่ค่อยเหมือนใครเขา <laughs> ก็เลยอยากจะทำให้ ความทันสมัยของนักแสดงและของพวกเราเนี่ยผสมเข้าไปในละครด้วยครับใช่ครับผมเรื่องนี้เนี่ยพอเราได้รับเห็นเรื่องมาเนี่ยนะครับพอได้อ่านเรื่องเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะ
มีอะไรหลายอย่างดี
เอามา ดัดแปลงเอามาเพิ่มสีสันเอามาทำให้ มันทันสมัยขึ้นได้นะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเป็นเรื่องที่แข็งแรงมากๆนะครับเพราะว่ามีหลากหลายเรื่องราวครับใช่ครับ
จะทำงานให้เต็มที่ฮะรวมถึง รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
นางเอกใหม่นางเอกใหม่
ครับผม
จะดูแลนางเอกใหม่ให้ดีใช่ไหมครับ
ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมครับ ครับผม
ค่ะก็เป็นเรื่องแรกเลยนะคะที่มีโอกาสได้ แสดงละครที่เป็นละครจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็ดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะรวมทั้งพี่ๆนะคะแล้วก็ลาต้าจะทำงานให้เต็มที่ค่ะก็ในเรื่องนี้จะมีได้ร้องเพลงลูกทุ่งด้วยก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เราแบบ รู้สึกตื่นเต้นที่จะลองค่ะ
หลานสาวนิรนามครับเป็นละครที่ครบทุกรสชาติฮะมีทั้งดราม่าโรแมนติกรวมถึงฝากเราสองคนด้วยเนาะ
ค่ะ
ร่วมงานกันครั้งแรกแล้ว
แน่นอนค่ะ
ก็จะทำให้เต็มที่แหละครับครับ ตาต้าจ๊ะ
ค่ะ ก็ลาต้าได้ลองได้อ่านบทดูแล้วทุกอย่างนะคะแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆแล้วก็อยากเล่นมากๆเลยตั้งแต่ตอนแรกที่ได้เห็นพล็อตแล้วด้วยค่ะเพราะว่ามันมีทั้งแบบ ตลกน่ารัก ร้องเพลงบันเทิงแล้วก็มีทั้งซีนดราม่าอะไรที่ มีครบจริงๆก็อยากที่จะฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ
คืออันนี้อาจจะเป็นบทหนักของนางเอกนิดหนึ่งเพราะว่านางเอกต้อง
สอง character
แสดงเป็น2 character นะฮะเดี๋ยวรอติดตามในละครแล้วกันว่ามันจะ2 character ยังไงจะต้องเล่นเป็น2คนเลยนะครับใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่านะสามารถติดตามชมนะสำหรับละครเรื่องหลานสาวนิรนามกันได้ทางช่อง 7 ในเร็วนี้แล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดมีภาพเบื้องหลังเข้ากองละครหรืออะไรยังไงนะ
ครับ
เราจะนำมาให้ชมได้เกาะติดในรายการ I Love ดารานั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะครับมากันที่อีกหนึ่งงานครับเป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะครับ MV ตัวใหม่ล่าสุดของสี่สาว
ค่ะ
Candy Mafia ชื่อเพลงว่า My Boys นะคร
My Boy นะหลายคนรอคอยมาก
ั บนะฮะก็บอก เขาบอกเพลงนี้ฮะเหมาะกับคนที่มีความรักแต่ว่าไม่มีคนรัก
ค่ะ
หลายคนงงเฮ้ยมันคืออะไร
มันคืออะไร
แต่ว่าภาพบรรยากาศเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามกันครับ
ถึงเมื่อไร ฉันก็เหมือนอลิสที่หลงในเมืองสับสนต้องการใครสักคนคุ้มครองใเมื่อมีอันตรายก็ไม่ต้องกลัวใครก็จะมา คอยทำร้ายอยู่คนเดียวมันช่างเงียบเหงา มองดูคนหนึ่งเขา มีคู่กันจนฉันทนไม่ได้ โอ้ความรักหน้าตาอย่างไร พอจะมีใครตอบคำถามฉันได้ไหม และฉันต้องรออีกนานเท่าไหร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไหร
ใจมันมีแต่คำถามมีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหน
คนที่เขาจะไม่ทิ้งกันและจะไม่ทำให้ฉันร้องไห้
คนที่ฉันเป็นเจ้าของเขาเป็นของฉันไม่ใช่ของใคร ที่ไหน Where is my boy?
I just wanna meet you. I just wanna love you. Tell me where are you? Yeah. ฉันก็เหมือนเจ้าหญิงที่รอเจ้าชายมาหา ต้องการมีคนรักเหมือนเขาบ้าง ได้แต่รอต่อไป ไม่รู้เมื่อไรเจ้าชายถึงจะมา ปรากฏกายอยากมีความทรงจำที่ดีได้มีคู่กับเขา แม้ไม่เท่าในฝันก็ยอมได้ ไม่ต้องดีเลิศเลอกว่าใคร แค่เป็นผู้ชายธรรมดา ที่รักฉัน
และฉันต้องรออีกนานเท่าไร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไหร ใจมันมีแต่คำถามมีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหน คนที่เขาจะไม่ทิ้งกัน และจะไม่ทำให้ฉันร้องไห้ คนที่ฉันเป็นเจ้าของเขาเป็นของฉันไม่ใช่ของใคร ที่ไหน Where is my boy
ความอบอุ่นที่เห็นตรงหน้า และความสุขที่มันดูแล้วมีค่า ฉันทำได้แค่มอง ไม่เคยได้ครอบครองสักทีส่องกระจกก็เห็นแค่ฉันที่อยู่ตรงนี้ คนข้างๆไม่มี หรือต้องหลับฝันถึงได้เจอ เขาไปอยู่ไหน และฉันต้องรออีกนานเท่าไร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไร
ใจมันมีแต่คำถามมีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหน
คนที่เขาจะไม่ทิ้งกัน และจะไม่ทำให้ฉันร้องไห้
คนที่ฉันเป็นเจ้าของเขาเป็นของฉันไม่ใช่ของใคร ที่ไหน Where is my
Boy? I just wanna meet you. I just wanna love you. Tell me where are you? Someone that love me too. I just wanna meet you. I just wanna love you. Tell me where are you? Oh baby, who are you? เท่าไรแต่ใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไร Oh, yeah. ฉันก็เหมือนอลิสที่หลงในเมืองสับสน ต้องการใครสักคนคุ้มครองใจ เมื่อมีอันตรายก็ไม่ต้องกลัวใครก็จะมา คอยทำร้าย อยู่คนเดียวมันช่างเงียบเหงา มองดูคนอื่นเขา มีคู่กันจนฉันทนไม่ได้ โอ้ความรักหน้าตาอย่างไร พอจะมีใครตอบคำถามฉันได้ไหม และฉันต้องรออีกนานเท่าไร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไร ใจมันมีแต่คำถาม มีแต่ความเหงาคนรักของเรา อยู่ที่ไหน คนที่เขาจะไม่ทิ้งกัน และจะไม่ทำให้ฉันร้องไห้ คนที่ฉันเป็นเจ้าของ เขาเป็นของฉันไม่ใช่ของใคร ที่ไหน Where is my boy? I just wanna meet you. I just wanna love you. Tell me where are you? Yeah.
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราคันนี่มาเฟียจากค่ายโมโนมิวสิกนะคะ
แคนนี่มาเฟียจากค่ายโมโนมิวสิกค่ะ
ก็วันนี้ค่ะมาถ่ายทำ MV My Boy ที่สตูดิโอเบเนดิกนะคะ ก็อยู่แถวลาดพร้าวเนาะก็ใกล้ๆบ้านนะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็ถ่ายทำตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็คิวเนี่ยคาดว่าน่าตั้งแต่แบบ6โมงเช้ายัน6โมงเช้าอีกวันหนึ่ง ค่ะ ก็วันนี้มีทั้งหมด 2 สถานที่ด้วยกัน ก็ที่แรกก็ที่นี่เลยก็จะเป็นรายเรื่องของแต่ละคนในแต่ละฤดูเนาะ
ค่ะ สำหรับ MV นี้นะคะ พวกเราจะพูดถึงความเหงา แต่ว่าความเหงาเนี่ยเชื่อว่าหลาย
อ่ะ
ๆ คนก็จะมีความเหงาในแต่ละฤดู และแต่ละฤดูก็จะไม่เหมือนกันค่ะแต่ละคนแบมแบมเป็นฤดูร้อนค่ะอา
เอามันเป็นฤดูอะไรคะ
ค่ะสำหรับมิวก็คือเป็นฤดูหนาว
มิว
มิวไม่ใช่ฤดูร้อนเหรอ
ค่ะ จริงๆ น่าจะเป็นฤดูร้อนนะเฟิร์นขนาดนี้
เออน่าจะร้อนนะคะ
แบมแบมอาจจะเป็นฤดูหนาว
ค่ะของไหนเป็นฤดูฝนค่ะแต่จะเป็นแบบพลาสติกอยู่ข้างล่างนะคะ
ของการก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะก็ใบไม้เต็มหมดเลยในตัว
ถูกต้องค่ะ
ค่ะก็เนื้อเรื่องของแต่ละคนค่ะก็คือจะแสดงความเหงามาใน MV ในของแต่ละฤดูอย่างแบบของเน็ตเป็นฤดูฝนก็ฝนฝนนะคะ จะเป็นแบบว่ามีน้ำฉีดเป็นแบบ
นี่ผมนี่เพิ่งแห้งนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะนี่คือแบบว่าเตรียมสัมภาษณ์แล้วก็แบบไดร์ผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆ คือเปียกทั้งตัวเลยค่ะนะคะ ความยากของเน็ตก็คือการที่จะต้อง control feeling ของหน้าตา เพราะว่าเพลง My Boy เนี่ยเป็นเพลงช้าที่จะต้องแบบว่าสื่อสารทางสายตาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลา close up เนี่ยของเน็ตจะมีทั้งลมแล้วก็แดดแล้วก็ น้ำด้วยค่ะ แล้วก็บางทีเนี่ยคือน้ำเขาฉีดมาแบบว่าเข้าตาอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบฝืนเล่นต่อต้องฝืนแบบต่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบค่อนข้างที่จะเป็น MV ที่ทุ่มทุนแล้วก็แบบว่าแปลกมากๆสำหรับพวกเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ
จริงๆแล้วความเหงาเนี่ยมันสามารถเกิดได้ทุกฤดูนะคะ คือเวลาที่เราไม่มีใครสักคนเราอยากจะเจอใครสักคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝนร้อนหนาวหรือว่าอะไรก็ตามคือมันสามารถเหงาได้ทุกช่วงค่ะ แต่ก็จะเป็นความเหงาที่แบบอาจจะเป็นคนละ feel กันไปอย่างฤดูร้อนนี่ก็อาจจะเป็นแบบ feel เหมือนเห็นเพื่อนไปเที่ยวกัน
อิจฉา
อิจฉาเขาฤดูหนาวอาจจะแบบอยากจะมีคนสักคนให้กอดให้จับมืออะไรอย่างงี้ส่วนฤดูฝนก็
ไม่มีคนกางร่มให้
อะไรมานั้น
ใบไม้ร่วงก็เขาเรียกว่าเป็นฤดูปลายฝนต้นหนาว เป็นฤดูของเทศกาลแต่งงาน
เห็นคนแต่งงานกันเราก็เหงาบ้าง
เหงาไม่มีคู่ค่ะ
ก็ยังคงความเป็น Candy Mafia เนาะก็ขนาดเพลงช้าแล้วพวกเราก็ยังมีท่าเต้นกันอยู่เหมือนเดิม แต่อาจจะเป็นท่าเต้นที่แบบเปลี่ยนไปดูโตขึ้นดูสมแบบสมความเป็นเพลงช้าที่แบบสวยงามเข้ากับ My Boy ค่ะ
อัลบั้มนี้เนี่ยก็จะมีเพลง Cliché แล้วก็ Automatic ใช่ไหมคะ คือทั้งสองเพลงเนี่ยสีสันสดใสมากทั้งสีผมสีชุดสีต่างๆนะคะ แล้วก็จะเต้นกันแบบว่าบ้าระห่ำมากเลยค่ะ แต่ว่าเพลงนี้เรียกได้ว่าอยู่นิ่งๆ สวยๆ แล้วก็ชุดเนี่ยก็จะเป็น earth tone สีแบบว่าขาวด่างดำบ้างน้ำตาลบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะที่สำคัญที่สังเกตได้ในคอนเซปต์นี้นะคะ ก็คือพวกเราจะโตขึ้น
ค่ะ
โตขึ้นเป็นสาวขึ้น แล้วก็ด้วยความที่ว่าเพลงเป็นเพลงช้าเนี่ยจะนิ่งขึ้นมาก ๆ เลยด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับเพลง My Boy นะคะก็ได้มีโอกาสเนาะก็ส่งเพลงไปรีมิกซ์ที่ประเทศเกาหลีค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติเนาะก็ได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์เกาหลีมาค่อนข้างหลายซิงเกิลแล้วเหมือนกัน ก็อยากขอบคุณนะคะที่คอยเอ็นดูพวกเรามาตลอดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลง My Boy กันนะคะ ค่ะก็ฝากถึงพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แฟนคลับของเราทุกคนเนาะก็ตอนนี้นะคะก็มากันอยู่ที่อัลบั้มที่ 2 ซิงเกิลที่ 3 แล้วนะคะอยู่ด้วยกันมาตั้ง 4-5 ปีแล้วเนาะก็ยังไงซิงเกิลนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่พวกเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบ MV ตัวนี้แล้วก็เพลง My Boy กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ รหัสดาวน์โหลดนิดนึงนะคะ ดอกจัน 3366966 แล้วกดโทรออก
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะจากสี่สาว Candy Mafia My Boys นะครับ ก็รอติดตามกันได้ MV เร็วๆนี้แล้วกัน
ในรายการ Top Music กันละกันนะ
นะครับ ถูกต้องครับ แต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึงครับ
ช่วงนี้
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วย แล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไว สม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ภาษีแอมเวย์ 4.6 พันล้านบาทพ่นพิษ ปชป.เขี่ยลูกปปช.เขย่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ แอคซ่าเปิดเกมลุกโตทางลัด เดินแผน M&A ขึ้นแท่นท็อป 10 เปิดใจหมอป้อมณัฐนันท์กับยุทธการรวย New KC Life ทีวีดิจิตอลเกมนี้ไม่หมูอย่างที่คิด ค่ายดังออกอาการหลังเอเจนซี่เมิน Beyond Beauty ASEAN Bangkok 2014 มหกรรมอุตสาหกรรมความงามระดับโลก ปั้นไทยผงาดขึ้นแท่นหับใน AEC สินค้าเกษตรขายตรง โหมโรงชุดใหญ่ จัดหนักจัดเต็ม ปลุกธุรกิจชิงเบอร์หนึ่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 3 ค่ะ กับกิจกรรมดีๆ ในเบรกนี้กันบ้างค่ะ
ถูกต้องครับมากันที่งานแรกแล้วกันสำหรับงานเปิดตัวนะแถลงข่าวนะครับผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตและก็นมเปรี้ยวสูตรใหม่นะครับ
ค่ะ
Activia นะฮะ Light and Fit สูตรน้ำตาล
น้ำตาล 1%
1% นะฮะเขาบอกว่างานนี้ฮะได้นักร้องชื่อดังก้องโลกนะครับอย่างชากิร่าเนี่ย
ฮะ